สวัสดีท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะก็วันนี้ ก็จะรีวิว Add on จิบินะตัวจิบิเรียกภาษาฝรั่งเบอร์นะต้องเลือกเบอร์ก็เขาได้เพิ่มขนาดหัวมานิดหนึ่งหัวเท่าเดิมหัวเท่ากับใหญ่กว่านิดนึงนะก็จะคล้ายกับเบอร์พีซีแล้วถ้าเพิ่มหัวมาหัวโตนะหัวโตโตกิโลห้าวะมุกอะไรกูวะงอ งออะไรวะงอโอ้ Add-on ตัวนี้สามารถเดินลอดช่องได้นะลอดช่องเคยกินเปล่างอ งอกูซาก็จะมาเดินลอดช่องให้ดูนะก็คลิปนี้อาจจะพูดมาไปหน่อยก็ขออภัยนะก็มาได้พูดเมื่อไรอดแรงไม่ได้อัดคลิปด้วยก็สามสามารถเดินลอดช่องได้จริงปรับมุมมองคนข้างหลังนะมุมมองบุคคลข้างหลังงงก็สามารถเดินลอดช่องได้นะกำเออข้าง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 กระตุกนิดนึงนะก็สามารถเดินลอดช่องได้นะก็เพียงคุณวางบล็อกแค่นี้นะก็เดินได้งองอก็เห็นรอกันถ้าไม่เห็นบล็อกข้างหน้าเกิดอาการบั๊กนี่นะอย่างแรงเลย ก็เป็นบั๊กอย่างนี้โอ้แหลกแหลกทุบก็มาชมที่การลงได้เลยนะก็ให้ท่านเข้า อี เอ็กซ์ File Explorer นะฮะก็คุณเซฟดาวน์โหลดไว้ไหนนะผมเซฟไว้ที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมพอคุณดาวน์โหลดมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะนะอย่างนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะที่ผมติ๊กถูกไว้เมื่อกี้นะเห็นไหมนะเนี่ยตัวนี้นะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็ให้คุณกดเข้าไปแล้วมันก็จะไปในเด้งเด้งเด้งกระเด้งกระเด้งกระเด้งเด้งกระเด้งกระเด้งเอ้ยเล่นเลยเด้งก็มันก็จะเด้งเข้าเกม Minecraft ของคุณนะผมขออนุญาตไม่กดนะก็เกิดอาการค้างนะฮะ Minecraft อยู่การทำงานและเครื่องอัดก็สักแหลกชิบเป่งเลยฮะก็มันก็จะอ่านอย่างนี้ไปนะมันก็เด้งอะพอคุณเข้าไปในเกม Minecraft นะแบบนั้นพอคุณอยู่ในเกม Minecraft เนาะ กดเข้ามาครับแป๊บนะ ตัวเลยตัวเลย ก็ กดเข้าไปใหม่ครับนิดนึงอะ ตัดคลิปแป๊บ อ่าพอคุณเข้ามาครับเสร็จ แล้วคุณสังเกตดีๆนะมันจะ ขึ้นตัวอักษรอังกฤษขึ้นบนแถบข้างบนสุดเลยนะ ก็ แพ็กตัวนี้ก็เดี๋ยวเข้าไปติ้ง นะที่จะแพ็กตรงนี้อาจจะไม่เห็นนะเพราะว่า เราให้ท่านผู้ชม สร้างโลกนะสร้างโลกสร้างโลกสร้างโลก คุณก็เดี๋ยวก็เป็นออส อันนี้ เออ ก็ พอทำไมทำมงทำไมเสร็จแล้วปุ๊บให้กดก็ อันเล็กแพ็กข้างล่างอะข้างล่างของอันแรกนะกดก็ กดกดปุ๊บมันจะเด้งมาหน้าอย่างนี้นะฝั่งซ้ายนะ กดที่ เรียกแพ็ก เบบี้ พีนะก็สร้าง โลกได้เลยนะกดสร้างปุ๊บ รอดูนะรอรอดูรอดูรอดู เดี๋ยวตัดคลิปแป๊บเหมือนเก่าจะ อ๋อผมนอมันจะเป็นอย่างนี้แล้วนะก็ เล่นได้ตามปกตินะสำหรับสวัสดีครับ อ๋ออย่าลืมแป๊บหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้อาจสั้นหน่อยและพูดมากกว่าก็ขออภัยนะ